ถ้าคุณไม่เคยดูแมนยูได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเลยแปลว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ มันจะมีแฟนบอลรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อยที่เกิดมาทันดูแค่ยุคตกต่ำของแมนยูโดยที่แพ้แบบไม่น่าแพ้ แล้วก็โค้ชเปลี่ยนเป็นว่าเล่น โดนล้อว่าเป็นมีมประจำ TikTok แต่มันแปลกไหมยิ่งทีมเนี้ยพังเท่าไหร่ก็ยิ่งมีแฟนบอลหน้าใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมาในช่วงหลังๆเนี่ยเราไม่ได้คุยกันเรื่องชัยชนะแล้วนะ แต่มันคือคุยกันเรื่องทีมขึ้นขึ้นลงลงแบบสุดโต่งนัดก่อนเพิ่งเฉือนชนะทีมลุ้นแชมป์แบบเล่นโคตรดี แต่นัดต่อไปแพ้ทีมบ๊วยแบบจืดสนิทดราม่าก็เยอะกองหลังก็หลุด นักเตะก็พลาด เกมรั่วสื่อก็จวกเลย แต่แปลกไหมยิ่งเป็นแบบนั้นก็ยิ่งมีแฟนบอลหน้าใหม่เข้ามา บางคนเพิ่งดูบอลได้ปีเดียวก็มีเสื้อแมนยูครบ3-4 บางคนไม่เคยเห็นทีมนี้ได้แชมป์ลีกเลย แต่บอกว่าแมนยูคือทีมที่ผมรัก มันไม่ใช่เรื่องของแชมป์แล้วแหละ ไม่ใช่ทีมที่คุณเชียร์เพราะชนะ มันเหมือนทีมที่มีบางอย่างที่ชวนให้ลุ้น ไม่ต่างจากตอนที่คุณดูหนังหรือการ์ตูน แล้วมันก็มีตัวเอกคนหนึ่งที่เคยเก่ง เคยเป็นอันดับหนึ่งของเรื่อง แล้ววันหนึ่งเขาก็แพ้ทุกอย่างสูญเสียทุกสิ่ง คนดูหลายคนน่ะเลิกหวัง แต่คุณกลับนั่งอยู่หน้าจอ เพราะลึกๆ แล้วอยากรู้ว่าเขาจะกลับมาได้ไหมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้มันก็เป็นแบบนั้นแหละ มันไม่ใช่ทีมที่ติด top rank ทีมที่ดีที่สุดในโลกอีกต่อไปแล้ว แต่มันเป็นทีมที่ยังมีบทให้ลุ้นต่อ และบางทีนั่นแหละก็คือเหตุผลที่คนรุ่นใหม่ยังเชียร์ทีมนี้อยู่ได้ และถ้าคุณเคยดูบลีชการ์ตูนญี่ปุ่นระดับตำนานคุณอาจจะคุ้นชื่อคุโรซากิ อิจิโกะเขาคือตัวเอกที่ตอนแรกเก่งที่สุดในเรื่อง มีพลังต่อสู้เหนือมนุษย์ ปกป้องทั้งโลกวิญญาณแล้วก็โลกมนุษย์ แต่หลังจากศึกใหญ่เขาเสียพลังไปหมด กลายเป็นแค่เด็กมัธยมธรรมดาที่ทำอะไรไม่ได้เลย คนดูหลายคนเลิกหวัง บางคนเลิกติดตาม เพราะคิดว่าเรื่องมันหมดแล้ว แต่คนที่ยังอยู่อยู่เพื่อลุ้นว่าเขาจะกลับมาได้ไหม และถ้ากลับมาได้จะยิ่งใหญ่แค่ไหนกันเชียว และนั่นแหละครับแมนยูไนเต็ดในวันนี้ ทีมที่เคยครองอังกฤษ ทีมที่แฟนบอลทั่วโลกเคยกลัว แต่ตอนเนี้ยเหมือนคนที่พลังหมด แพ้ทีมเล็ก แพ้แบบไม่น่าแพ้ โค้ชเปลี่ยนไปแล้วกี่คนก็ไม่รู้ แล้วแฟนบอลทั่วโลกก็ตั้งคำถาม ทีมเนี้ยมันยังไหวอยู่ไหมวะ และในอีกมุมนึงก็ยังมีคนที่รอดูอย่างเงียบๆ คนที่ไม่หนีไปเชียร์ทีมอื่น เพราะพวกเขารู้ว่าถ้าแมนยูกลับมาได้ มันจะเป็นการกลับมาที่สะใจที่สุดในโลกฟุตบอล หรืออาจจะเหมือนล็อกกี้บาลบัวในหนังเรื่องล็อกกี้ นักมวยวัยกลางคนที่เคยเป็นแชมป์ ไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะกลับมาชนะได้อีก แต่เขาขึ้นเวทีอีกครั้งด้วยพลังใจล้วนๆ และแมนยูมันก็เหมือนกัน ทีมที่ไม่สมบูรณ์แบบ ทีมที่ล้มลุกคลุกคลาน บางคนบอกว่าทีมพิการด้วยซ้ำแต่ถ้ากลับมาได้เมื่อไหร่ มันจะไม่ใช่แค่เรื่องแชมป์ มันจะเป็นการปิดปากทั้งโลก และย้ำชัดว่านี่แหละแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วถ้าคุณคิดว่าแมนยูหมดมนต์ไปแล้วในหมู่แฟนบอลลองดูตัวเลขนี้ก่อนนะ ในปี 2024 เนี่ยแมนยูทำรายได้จากการขายเสื้อทั่วโลกไป 146 ล้านยูโร มากกว่าเปแอสเช เชลซี อาร์เซนอล หรือแม้แต่ทีมที่ได้ไปเล่น UCL บางทีม เทียบกับทีมที่ฟอร์มดีกว่าในสนาม แมนยูอาจจะไม่ได้ชนะทุกเกม แต่ในสายตาคนทั่วโลกอะแมนยูยังเป็นทีมที่คนอยากสวมเสื้ออยู่บนตัว และเรื่องเสื้อเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องแฟชั่น มันคือสัญลักษณ์ของความรู้สึกที่แฟนยังมีต่อทีม แม้จะไม่ชนะ แม้จะพัง แต่มันยังมีบางอย่างที่ทำให้คนใส่แล้วยังรู้สึกว่านี่แหละทีมของฉัน แล้วถ้าเป็นคุณล่ะ คุณจะเลือกทีมแบบนี้ไหม แล้วก็ผลสำรวจของ YouGov ในปี 2023 แมนยูคือทีมที่แฟนบอลอายุ 18-29 ปีในอังกฤษเลือกเชียร์มากที่สุด คิดเป็น 15%ของกลุ่มวัยนี้ ซึ่งมากกว่าคนอายุวัย 30 บวกที่เชียร์แมนยูแค่ 13% มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าคนรุ่นใหม่ที่โตมาในยุคที่แมนยูไม่เคยได้แชมป์ลีกเนี่ยกลับยังเลือกทีมนี้เป็นทีมโปรด แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะคำว่าเชียร์ในยุคนี้มันไม่ได้เชียร์ทีมที่ชนะ แต่มันคือการเลือกเชียร์อยู่กับเรื่องราวแมนยูอาจจะไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดในสนาม แต่เป็นทีมที่มีคอนเทนต์ให้พูดถึงมากที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นดราม่าในสนาม หรือจะดราม่านอกสนาม หรือว่าจะเป็นคลิป TikTok มีมโอนาน่าหรือจะเป็นช็อตหลุดของแฮร์รี่แม็กควายหรือจะเป็นเรื่องที่บรูโน่โดนด่า ทุกอย่างอ่ะมันทำให้ทีมนี้ไม่เคยเงียบ และถ้าคุณเป็นวัยรุ่นที่เติบโตมากับมือถือ กับชีวิตที่ต้องไถอะไรบางอย่างทุก 5 วินาที แมนยูก็คือทีมที่คุณเลื่อนมาเจอในทุกๆวัน แต่ไม่ใช่เพราะแค่เจอนะ คุณรู้สึกบางอย่างกับมัน และยิ่งคุณรู้ว่าทีมนี้มันเคยยิ่งใหญ่ ก็ยิ่งทำให้คุณอยากรู้ว่าวันหนึ่งมันจะกลับมาได้ไหมวะ แล้วเพิ่มเติมข้อมูลจาก Reddit มันยังบอกอยู่ว่าแฟนบอลหลายคนเชียร์แมนยูเพราะนักเตะในตำนาน บางคนอินกับเบคแคมบางคนโตมากับโรนัลโด หรือบางคนแค่มีพ่อเป็นแฟนผี เขาอาจไม่เคยเห็นทีมได้แชมป์แต่เห็นพ่อหัวเราะเวลาแมนยูชนะ เห็นเสื้อเบอร์ 7ของพ่อถูกหวงเหมือนสมบัติ หรือบางครั้งเห็นบ้านทั้งหลังเงียบเมื่อทีมแพ้ แล้วความรู้สึกแบบนี้มันไม่ต้องอธิบาย แต่มันฝังอยู่ และแมนยูก็รู้เรื่องนี้ดี ถึงได้พยายามสร้างความสัมพันธ์กับแฟนทั่วโลกอย่างจริงจัง โดยในปี 2023 ถึง 2024 สโมสรแมนยูได้มีโครงการสร้าง fan engagement ที่ชัดเจนที่สุดในรอบหลายปี คือพยายามให้แฟนบอลมีเสียงในการเปลี่ยนแปลงทีม ไม่ใช่แค่เชียร์อยู่ห่างๆเพราะแมนยูรู้ว่าถ้าไม่มีแชมป์ก็ต้องมีหัวใจบางอย่างที่แฟนยังอยู่ต่อ และสิ่งที่แฟนบอลรู้กันดีคือแมนยูมันยังไม่จบบท ทีมเนี้ยมันยังไม่ใช้คำว่า the end มันแค่ to be continue เท่านั้น ลองคิดดูดีๆนะ ในโลกที่ชีวิตมันวนลูป ตื่นมาก็เจอรถติด ทำงานเช้ายันค่ำแชทกับเจ้านายเย็นๆวันศุกร์ เงินเดือนก็เท่าเดิม แต่ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นทุกเดือน แล้วอยู่ดีก็มีอะไรบางอย่าง เข้ามาทำให้ชีวิตคุณน่ะสั่นเล็กน้อย บรูโน่ยิงเข้าแบบงงๆ โอนาน่าเซฟจุดโทษทั้งๆที่โดนด่ามาทั้งเดือน แม็กควายจ่ายพลาดแบบต้องปิดจอทิ้ง หรือเอาชนะทีมลุ้นแชมป์ในนัดก่อนได้ แต่พอมานัดเนี้ยกลับมาแพ้ทีมบ๊วยคาบ้าน แมนยูมันก็เหมือนอะไรแบบนั้น มันไม่ได้มาเปลี่ยนชีวิตคุณ แต่มันทำให้ชีวิตที่แสนจะน่าเบื่อ มีเรื่องให้รู้สึก มันเหมือนมีหนังเรื่องนึงที่คุณดูอย่างเงียบๆทุกสัปดาห์ ไม่หวังว่าจะได้ออสการ์ แต่หวังว่าจะมีฉากพีคบ้าง หวังว่าจะมีตอนที่ทำให้คุณร้องไห้ หัวเราะ หรือด่าออกมาดังๆ คนรุ่นใหม่ไม่ได้ติดบอลนะ พวกเขาติดความรู้สึกที่ได้ดูทีมนี้ และแมนยูก็เป็นทีมที่ให้ความรู้สึกนั้นได้เยอะที่สุด เพราะทีมนี้แม่งโคตรไบโพล่าเลย แพ้แบบขำก็ได้ ชนะโคตรเท่ก็มี แล้วก็ดราม่าทุก week นักเตะเล่นพังแบบหลุดโลก แล้วก็กลับมายิงประตูชัยได้เฉย ไม่มีอะไรให้มั่นใจเลย ไม่มีอะไรราบเรียบ และในชีวิตที่ทุกอย่างมันเดาได้ไม่หมด แมนยูคือพื้นที่สุดท้ายที่ยังทำให้คุณตื่นเต้นได้ และสำหรับคนรุ่นใหม่บางคนแค่นี้มันก็พอแล้วแหละ และส่วนคนที่ยังเชียร์แมนยูอยู่ทุกวันเนี้ย ส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้คาดหวังว่าปีนี้จะได้ลุ้นแชมป์หรือเปล่า เราแค่คาดหวังว่าจะมีวันหนึ่งที่ทีมนี้กลับมาได้ เพราะถ้ากลับมาได้จริงๆ มันจะไม่ใช่แค่ทีมชนะ มันคือเรื่องราวของทีมที่โดนหัวเราะมานานนับ10 ปี ทีมที่เคยเป็นมีม เคยเป็นเป้า เคยมีคนถามซ้ำๆว่ามึงยังเชียร์อยู่อีกเหรอวะ แล้วอยู่ดีวันหนึ่งทีมนี้ก็กลับมายืนที่เคยยืน แล้วมันก็คงเป็นความรู้สึกที่สุดยอดแบบมากๆ และสำหรับแฟนบอลรุ่นใหม่บางคนชัยชนะนั้นอาจเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้เห็นทีมนี้เป็นแชมป์ลีก แล้วแฟนบางคนนะก็ไม่เคยเห็นยุคเฟอร์กี้เลยด้วยซ้ำ และคำถามก็เกิดขึ้น ถ้าเชียร์แมนยูแต่ไม่รู้จักเฟอร์กี้เนี่ยมันผิดไหม เอาตรงๆนะ มันไม่ผิดหรอก โลกตอนนี้คือยุคที่คุณสามารถชอบอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องย้อนกลับไปดูทุกอย่าง คุณอาจจะชอบซิลลี่ฟูล โดยที่ไม่เคยฟังอัลบั้มแรก หรือชอบ BNK48 โดยที่ไม่รู้จักรุ่นหนึ่ง หรือแม้ดูวันพีซแบบข้ามภาคไปข้ามภาคมา หรือเพิ่งมาตามดูแมนยูยุคบรูโน่กับโอนาน่าเพราะความชอบเนี่ยเริ่มจากความรู้สึกปัจจุบันไม่ใช่ตำราเก่า แต่ถ้าคุณอยากรู้ลึกขึ้น การรู้จักเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมันก็ไม่เสียหายอะไร เฟอร์กี้เนี่ยไม่ได้สร้างแมนยูจากศูนย์ แต่เขาทำให้ทีมที่ธรรมดาเนี่ยกลายเป็นทีมที่คนทั้งโลกกลัว ก่อนเขามาเนี่ยแมนยูตามหลังลิเวอร์พูล 11 แชมป์ และถ้าคุณเคยได้ยินคำว่า Class of 92 นั่นแหละก็คือมรดกของเขา และเขาก็เป็นคนที่วางรากฐานให้แมนยูสร้างนักเตะมากกว่าซื้อ และเป็นเหตุผลว่าทำไมแฟนบอลรุ่นก่อน ถึงพูดถึงเขาทุกครั้งที่ทีมแพ้ คุณไม่ต้องรักเขาก็ได้ แต่แค่รู้ว่าชื่อของเขาเนี่ยบอกความเป็นแมนยูได้มากที่สุด แล้ววันที่แมนยูกลับมาได้ ไม่ว่าใครจะรู้จักเฟอร์กี้หรือไม่ก็ตาม ทุกคนจะรู้สึกตรงกันว่ามันคือการกลับมาของทีมที่โลกทั้งใบเคยคิดว่ามันไม่ฟื้นอีกแล้ว และในวันนี้คนที่ยังยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่แค่เชียร์ทีม แต่จะเป็นคนที่รู้ว่าชัยชนะครั้งนี้มันมีความหมาย แล้วถ้าย้อนกลับมาตอบคำถามที่ทุกคนถามว่าทำไมยังมีคนเชียร์แมนยูทั้งที่ทีมนี้มันพังบ่อยมากกว่าปังคำตอบเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่ฟุตบอลนะ แต่อยู่ที่ชีวิตคนยุคนี้ เพราะแมนยูในตอนนี้อาจคือนิยามของมนุษย์ยุคนี้แบบครบถ้วน มีล้มบ้างสำเร็จบ้าง มีช่วงมั่นหน้า แล้วก็มีช่วงที่โดนตบกลับ มีวันที่เชื่อในตัวเอง แล้วก็มีวันที่อยากลบแอปทิ้ง มีดราม่าทุกสัปดาห์ แต่ก็ยังมีอะไรบางอย่างให้หวังเสมอ ชีวิตเรามันก็แบบนี้กราฟมันไม่เคยนิ่ง และแมนยูก็คือทีมที่กราฟชีวิตโคตร dynamic เลย ไม่มีทางเดาได้ว่าจะจบแบบไหน แต่มีอะไรให้รู้สึกทุกครั้งที่ได้ดู มันก็เลยไม่แปลกที่หลายคนยังอยู่ ไม่ใช่เพราะหวังแชมป์ แต่เพราะทีมเนี้ยทำให้รู้ว่าเรายังรู้สึกเป็นมนุษย์อยู่ แล้วคุณล่ะ ยังอยู่กับแมนยูหรือเชียร์แมนยูเพราะอะไร คอมเมนต์ไว้หน่อยนะ เผื่อวันหนึ่งที่ทีมเนี้ยกลับมาได้จริง ๆ เราจะได้ย้อนกลับมาอ่านคอมเมนต์กันอีกที แล้วยิ้มแบบเข้าใจกัน โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรกันอีกเลย สู้ๆนะยูไนเต็ด และนี่คือ TwentyTwo Diary ช่องที่เชื่อว่าฟุตบอลมันเปลี่ยนชีวิตได้จริง ๆ ไปแล้วครับ สวัสดี